สวัสดีค่ะ นางสาววยากร รสหอม B หกห้าหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า ค่ะ การตกตะกอนแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อตกตะกอนแบบ liquid อนุภาคจะตกลงไปด้วยความเร็วของตะกอน สามารถคำนวณได้จากขนาดของอนุภาคด้วยกฎของ Stokes Law ค่ะ อนุภาคด้วยความเร่งจนกระทั่งการตกตะกอนแล้วก็แรงต้านจนทำให้ความเร็วคงที่ เราจะสามารถพิจารณาได้จากกฎของไอแซค นิวตันนะคะ เมื่อความเร็วคงที่จะเรียกว่า terminal velocity นะคะ ซึ่งจะขึ้นกับคุณสมบัติของอนุภาค อย่างเช่น ขนาดรูปร่าง หรือว่าคุณสมบัติของน้ำ แล้วเราก็จะมาคำนวณ settling velocity ให้โดยพิจารณาจากรูปร่างของอนุภาคให้คงเป็นรูปทรงกลมค่ะ ถ้ารูปร่างไม่เป็นรูปทรงกลมให้พิจารณาจากปริมาณการเทียบเท่าของวงกลมด้วยค่ะ อนุภาคจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง จนกระทั่งพบกับ เอฟ ดี เป็นแรงที่เคลื่อนที่ด้วย impelling flow ค่ะ เอฟ แอล โดยที่จะมีสูตรดังนี้ค่ะ เอฟ ดี เท่ากับ ซี ดี คูณอยู่กับ เอ ซี คูณอยู่กับวงเล็บ วี เอส ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย สอง ค่ะ ซึ่ง วี เอส ก็คือความเร็วของการตกตะกอนค่ะ ซี ดี ก็คือขึ้นกับเลข Reynolds number ค่ะ ส่วน เอ ซี ก็คือพื้นที่หน้าตัดความเร็วที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ต่อมานะคะก็คือสูตรในการหาค่ะ เมื่อ เอฟ ดี เท่ากับ เอฟ แอล แล้วนะคะ เราก็จะได้สมการดังต่อไปนี้ค่ะ ซี ดี คูณอยู่กับ เอ ซี คูณอยู่กับ วี เอส ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย สอง นะคะแล้วเท่ากับก้อนข้างหลัง แล้วเราก็จะได้มาว่า วี เอส เท่าเท่ากับทั้งหมดใส่ square root ค่ะ สองจี หารด้วย C C ของ D แล้วก็คูณทั้งทั้งก้อนของ rho ค่ะ แล้วก็คูณอยู่กับ V หารอยู่กับ เอ ซี ค่ะ เราก็ได้ว่าทรงกลม determine เท่ากับ D แล้วก็ปริมาตรก็คือ V นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะหา V ได้จาก V เท่ากับ pi หาร หก ทั้งหมดคูณอยู่กับ d กำลัง สาม ค่ะ แล้วส่วนพื้นที่หน้าตัดหรือว่า เอ ซี นะคะ เราจะหาได้จาก เอ ซี เท่ากับ pi หาร สี่ คูณอยู่กับ d สอง ค่ะ ต่อมานะคะ drag coefficient ก็คือจะขึ้นกับลักษณะของการไหล โดยขึ้นอยู่กับค่าของ Reynolds number ด้วยค่ะ ซึ่งเราจะสามารถหา Reynolds number ได้จากสูตรนี้เลยค่ะ วี เอส คูณอยู่กับ D หารด้วย V ค่ะ ซึ่ง V ก็คือ settling velocity ค่ะ ส่วน D ก็คือ determine ค่ะ ก็คือถ้าค่า Reynolds number น้อยกว่า หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็น laminar flow นะคะ แต่ว่าถ้าค่า Reynolds number อยู่ในช่วงที่น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ สิบกำลังสี่นะคะ เราจะเรียกได้ว่านั้นคือ transition flow นะคะ แต่ว่าถ้า Reynolds number มากกว่า สิบกำลังสี่เราจะเรียกว่า turbulent flow ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือ ทฤษฎีถังตกตะกอนในอุดมคติของ Ideal Basin of Sedimentation นะคะ ต่อมานะคะ ทฤษฎีของถังตกตะกอนในอุดมคติ Ideal Basin for Sedimentation นะคะ ก็ถือเป็นการตกตะกอนแบบ Leaching one นะคะ ก็เป็น discrete particle แล้วก็ยังเป็นน้ำที่ไหลเข้าของถังมีการกระจายตัวสม่ำเสมอ ทั่วทั้งหน้าตัดของถังเลยค่ะ แล้วก็น้ำที่ไหลออกจะมีจะออกมาจากถังโดยมีกระจายตัวที่สม่ำเสมอ ทั่วหน้าตัดของถังเช่นกันค่ะ มีเขตในการไหลเข้าไหลออก แล้วก็มีเขตในการตกตะกอนด้วยค่ะ ตะกอนก็จะมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตะกอนที่ตกในเขตตะกอนจะไม่ฟุ้งกลับมา ส่วนตะกอนที่เข้าไปในเขตของการไหล จะหลุดออกไปจากถังเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเห็นได้ว่า รูปก็จะมีถังยาว L กว้าง W แล้วก็ลึก H ค่ะเราจะพิจารณาจาก horizontal velocity นะคะ หรือว่า V H ได้จากสูตรนี้เลยค่ะ ก็คือ V H เท่ากับ L หารด้วย T ค่ะ หรือว่าเราจะใช้สูตรข้างล่างก็ได้ก็คือ V H เท่ากับ Q หารด้วย H คูณอยู่กับ W ค่ะ โดยที่ H W ก็คือพื้นที่หน้าตัดของถังนั่นเองค่ะ โดยปริมาณปริมาณของถังเราจะหาได้จากสูตร V เท่ากับ คิว ที เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นถังตกตะกอนในอุดมคติแบบ Circulate Settling Basin นะคะแล้วเราจะพิจารณาจาก Settling Velocity หรือว่า วี ศูนย์ นั่นเองค่ะ โดยที่ วี ศูนย์ ก็คือ Settling Velocity ของอนุภาคที่เล็กที่สุดในการตกตะกอนได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะหาได้จาก วี ศูนย์ เท่ากับ H หารด้วย T ค่ะ คือ T ก็คือ detention ของ detention time นะคะ ส่วน วี ศูนย์ ก็อีกส่วนหนึ่งก็เท่ากับ Q หารด้วย เอ พี เอ พี ก็คือพื้นที่ที่ถังตกตะกอนโดยพายคูณอยู่กับ R กำลังสองค่ะ หรือเราจะเรียกว่า overflow rate นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประสิทธิภาพการตกตะกอนแบบ Type one Settling นะคะ ประสิทธิภาพในการตกตะกอนจะขึ้นกับความเร็วของการตกตะกอนด้วยค่ะ ซึ่ง vs ก็ขึ้นกับความหนาแน่นของขนาดของอนุภาคด้วยค่ะ หากความหนาแน่นอนุภาคเท่ากับ vs จะขึ้นกับขนาดเท่ากันค่ะ Laminar flow ก็คือจะได้ว่า vs เท่ากับ g คูณหารอยู่กับ สิบแปด คูณอยู่กับ mu ค่ะ โดยจะมี rho s ลบกับ rho คูณอยู่กับ d กำลังสองค่ะ ส่วนในส่วนของ turbulent flow นะคะ vs จะเท่ากับ square root ทั้งหมด สามจุดสาม คูณอยู่กับ g วงเล็บ s ss ลบหนึ่งแล้วก็คูณอยู่กับ d นั่นเองค่ะ โดยประสิทธิภาพของตะกอนจะขึ้นอยู่กับความลึกด้วยนะคะ ของอนุภาคที่เข้าไปในถัง เมื่อพิจารณาจากอนุภาคแล้วมีความหนาแน่นเท่ากับ rho เท่ากัน แล้วก็จะมีขนาดที่ต่างกันค่ะ โดยที่ ดี สอง จะน้อยกว่า ดี ศูนย์ แล้วก็น้อยกว่า ดี หนึ่ง ค่ะ จะเห็นได้ว่า วี สอง น้อยกว่า D วี ศูนย์ แล้วก็ยังน้อยกว่า วี หนึ่ง ด้วยค่ะ เมื่อเราพิจารณาจากถังในการกำจัด ดี ศูนย์ แล้วจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยอนุภาคที่ใหญ่กว่า ดี ศูนย์ จะถูกกำจัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอนุภาคที่เล็กกว่า ดี ศูนย์ จะถูกกำจัดได้อย่างบางส่วนนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความลึกที่อนุภาคเข้าไปในถังด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรายังอยู่เรื่องของประสิทธิภาพการตกตะกอนของ Type one Settling อยู่นะคะ ก็คือเมื่อการทำทำการทดลอง Beach Settling Test นะคะ แล้วเราจะพิจารณาจากอนุภาคที่เป็นอนุภาคแบบกลุ่มนั่นเองค่ะ เก็บตัวอย่างที่เวลาของการตกตะกอนและตำแหน่งที่สูงๆที่ระดับที่ต่างกันค่ะ โดยเราจะสามารถวิเคราะห์ค่าความเข้มข้นได้จาก Suspended Soil นะคะ แล้วก็จะได้สัดส่วนของอนุภาคที่สามารถกำจัดได้เมื่อเทียบกับเวลา critical velocity หรือว่า วี ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นตารางของการตกตะกอนแบบ Type one Settling นะคะ คือในการทดลองการออกแบบถังตกตะกอนแบบ Type one เนี่ย ในแลบแล้วด้วยคอลัมน์ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรสูง ได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ ก็มีด้วยกันหลายคอลัมน์นะคะ ก็คือ time ที เอส แล้วก็ที่ไม่ตกตะกอนแล้วก็ที่ตกตะกอนแล้วก็ V vs ค่ะ ซึ่งจะต้องคำนวณเอา ซึ่ง time เป็นหน่วยของวินาทีนะคะ ที่วินาทีที่ศูนย์ถึงวินาทีที่ หกสิบ ส่วน ที เอส ก็ สองร้อย จนถึง สอง นะคะ ซึ่งแต่ละช่องเราจะสามารถคำนวณได้จาก สอง ช่องแรกค่ะ คือช่อง A กับช่อง B อ่ะเราก็ได้มาจากการทดลองอยู่แล้วนะคะ ส่วนช่อง C ก็คือมาจาก ก่อนลบหลังแล้วก็หารด้วยก่อนค่ะ จะเห็นได้ว่า สองร้อย ลบ สองร้อย หารอยู่กับ สองร้อย ค่ะ ก็เท่ากับ ศูนย์ ส่วน สองร้อย ลบ หนึ่งร้อยสิบหก หารอยู่กับ สองร้อย ได้ ศูนย์จุดสี่สอง นั่นเองค่ะ ก็คือทำแบบนี้จนครบค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนที่ไม่ตกตะกอนหรือว่าเราจะเรียกว่า D นะคะ มันมาจากช่องช่องที่ช่องข้างบนของ D ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ลบกับ ศูนย์จุดสี่สอง เราจะได้กับเท่ากับ ศูนย์จุดห้าแปด นะคะ พอเราได้ ศูนย์จุดห้าแปด ปุ๊บ เราเอา หนึ่ง มาลบกับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดสี่เก้า ค่ะ คือเอา หนึ่ง มาตั้งเป็นตัวลบกับช่อง C ค่ะ เราจะได้ช่อง D ช่องข้างล่างลงมาเรื่อยๆค่ะ ส่วน วี เอส นะคะ เราจะคำนวณได้จากสูตร วี เอส เท่ากับ h คูณอยู่หารอยู่กับ t ค่ะ แล้วก็แทนเลยค่ะ เราได้อย่างนี้ค่ะ ก็คือความสูงที่โจทย์ให้มาก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเรานำไปพลอตเป็นกราฟนะคะ โดยแกน x ก็คือ วี เอส แล้วก็แกน y ก็คือ mass fraction ที่ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ ก็คือช่อง D นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาตารางช่องของ time mass fraction ที่ไม่ตกตะกอนแล้วก็ วี เอส ทั้งสามมาทั้งสามช่องมาคิดในการเขียนพลอตกราฟค่ะ โดยที่การพลอตกราฟแล้วแกน x ก็คือ วี เอส ส่วนแกน y ก็คือ mass fraction ที่ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ เราจะหา overflow rate ได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเราเอา สี่ร้อยสามสิบสอง มาแทน เราก็ต้องการเปลี่ยนหน่วยคูณอยู่กับ หนึ่ง day หารด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณอยู่กับ หกสิบ นาทีค่ะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตร per นาทีค่ะ เราจะได้เป็น mass flushing ที่ ศูนย์จุดสี่หก ซึ่งเมื่อเราได้ ศูนย์จุดสี่หก แล้วนะคะ เราจะจะต้องลากการพลอตกราฟที่ ศูนย์จุดสี่หก ไป แล้วก็ลากลงมา เราก็จะประจบที่จุดนี้ค่ะ เราจะได้เป็น ศูนย์จุดสาม แล้วเมื่อเราได้จุดแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็คือ fraction ที่ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การตกตะกอนแบบ Type ทรี แล้วก็ Type โฟร์ ค่ะ แบบที่ สาม ก็คือ Zone Setting หรือว่า Hider Setting นะคะ ก็คือมีความเข้มข้นปานกลาง แล้วก็มีอนุภาคอยู่ใกล้ชิดกันค่ะ ไม่สามารถตกอย่างอิสระได้ ซึ่งเราจะต้องตำต้องมีตำแหน่งของสัมผัสของอนุภาคที่คงที่ โดยเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันด้วยความเร็วที่คงที่ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะของชั้นหรือว่าโซน บนช่วงแบบลึกๆ กลางๆ ของถังตกตะกอนขั้นที่ สอง หรือว่า secondary นั่นเองค่ะ ของระบบน้ำเสีย ต่อมานะคะแบบที่ สี่ compression setting นะคะ ก็คือความเข้มข้นสูง อนุภาคอยู่ติดกัน แล้วก็มีการตกตะกอนแบบเกิดการอัดแน่นขึ้นเท่ากันค่ะ ซึ่งเราจะพบในก้นของถังตกตะกอนขั้นที่ สอง หรือว่า secondary treatment ของระบบบำบัดน้ำเสียนั่นเองค่ะ